เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One Piece, One Piece.
ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาเจาะตื้นข่าวใหม่นะครับที่เป็นข่าวใหญ่ของ One Piece กัน โดยก่อนอื่นนะครับต้องขอเล่าประสบการณ์นิดนึงว่าความรู้สึกของผมนะครับคือสืบเนื่องมาจากเมื่อคืนนี้เนี่ยหลังจากที่ผมอดนอนมาอย่างยาวนานผมก็สลบสลายไปเมื่อตอนเช้าของวันที่7มิถุนายนนี่แหละแล้วทีนี้พอผมตื่นมาก็พบว่ามีข่าวใหญ่ในวงการการ์ตูนให้พลึดไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสานต่อตำนานของเบอร์เซิร์กหรือว่าเรื่องข่าวใหญ่ของวันพีซหรือวันพีซคนแสดงหรือคนแสดงวันพีซหรือฟิล์มเรดอะไรเยอะแยะไปหมดรู้สึกเหมือนตัวเองหลุดเข้าไปอยู่ในมิติควอนตัมมานะครับดังนั้นเราจะขอเจาะไปทีละข่าวก่อนกันแล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกว่านะตอนนั้นมือเราก็คาอยู่กับการตัดคลิปใหม่เกี่ยวกับโมโมโนสุเกะและยามาโตะนะครับซึ่งผมถึงกับต้องพับโปรเจกต์เอาไว้ก่อนแล้วมาพูดถึงข่าวนี้กันดีกว่าเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีต่อยอดในพูดถึงประเด็นใหญ่ๆอีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดมากๆนะฮะดังนั้นยังไงก็ต้องข่าวนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือข่าวการงดตีพิมพ์ของ One Piece นะครับหรือถ้าให้สรุปแบบพ่อคุณแม่ห้วนนั่นก็คือ One Piece จะตีพิมพ์อีก2ตอนแล้วก็งด1เดือนครับจบนั่นแหละและแน่นอนว่าการที่ทุกท่านเข้ามาดูคลิปนี้นี่ก็คงไม่ได้คาดหวังว่าจะได้แค่ข่าวสั้นง่อยๆแบบนี้กลับไปใช่ไหมล่ะครับเพราะว่า <laughs> ถ้าข่าวแค่นี้นี่หลายๆคนน่าจะเห็นกันเต็มฟีดกันหมดแล้วล่ะดังนั้นผมจะพาไปดูรายละเอียดทั้งหมดเองนะครับโดยเริ่มจากตรงนี้นะครับที่เป็นแถลงการจากกองบก.นะครับซึ่งใจดีที่แบ่งปันลงรายละเอียดเอาไว้ให้ไกจินแบบพวกเราเนี่ยได้อ่านกันใน Twitter ของบัญชี One Piece Staff ด้วยนะครับนั่นก็คือข้อความจากอาจารย์เออิจิโร่โอดะผู้เขียน One Piece เรานะครับโดยมีเนื้อหาใจความว่าได้หยุดแล้วโว้ยหยุดพักครับผม จั่วหัวตัวเบ้อเริ่มเลยนะฮะยาซูมิมัตนี่หมายถึงการหยุดหรือการพักผ่อนนั่นแหละเนื้อหาใจความก็คืออาจารย์แกบอกว่าหลายเดือนก่อนบรรณาธิการวันพีซหรือบก.ของผมนี่ก็เคยบอกว่าอาจารย์โอดะครับหน้าร้อนที่จะถึงนี้นี่จัดว่าเป็นช่วงที่หนักหน่วงสำหรับอาจารย์มากเลยนะครับฤดูร้อนของญี่ปุ่นคือช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมนะครับอ่ะต่อถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หนักเอาการไหนจากการฉลองครบรอบ 25 ปีของมังงะวันพีซในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงและก็ยังมีภาพยนตร์ฉายโรงที่ขายได้แน่ๆแบบแบเบอร์อย่าง One Piece Film Red อีกในเดือนสิงหาคมแถมยังต้องมีโครงการไปทัวร์แอฟริกาเพื่อไปทำหน้าที่คอยควบคุมการผลิตของ One Piece ฉบับคนแสดงของ Netflix อีกและที่สำคัญคือช่วงหน้าร้อนเรายังมีการ collabo สุดฮอตของ One Piece อย่าง ไหนจะมีโฆษณาของ รวมไปถึงอีเวนต์พิเศษของ One Piece อย่าง ยังไม่บอกอีกเพียบ นี่มันเป็นประโยคบอกเล่าที่แฝงการ PR ว่าในช่วงการฉลองครบรอบ 25 ปีวันพีซจะมีอะไรมานำเสนออย่างน่าตื่นเต้นสำหรับแฟนๆวันพีซชัดๆ คุณโอดะก็ถ้าจะต้องยุ่งน่าดูว่าอย่างนั้นไหม เอาเป็นว่าไหนๆก็ปั่นต้นฉบับของภาควาโนะคุนิอันยาวนานนี่จบแล้วทั้งที คุณโอดะสนใจจะหยุดพักสักเดือนหนึ่งเป็นไง อาจารย์โอดะเนี่ยก็บอกว่าว่าไงนะ หยุดพักผ่อนอย่างนั้น บ้าหรือเปล่า ผู้อ่านทุกคนก็กำลังรอคอยความสนุกของจัมกันขนาดนี้ คุณจะบ้าก็ต้องหยุดสิวะ ไปแอฟริกาเว้ย ไปแอฟริกาจริงๆ โอเค เอาจริงๆผมก็อยากจะสรุปเรื่องราวเนื้อหาในช่วงท้ายและเดินหน้าเขียนเนื้อเรื่องช่วงสุดท้ายของวันพีซให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะ แต่ก็ตามที่ว่าผมต้องขอโทษทุกท่านด้วย ผมคงจะต้องขอช่วงเวลาเตรียมตัวเตรียมใจและก็พักเอนหลังสักแป๊บ แล้วผมจะกลับมาอีกทีก็ในตอนเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีวันพีซพอดิบพอดีอย่างเท่ และก็ไม่ต้องห่วงครับ ถึงจะบอกว่าหยุดพักการตีพิมพ์ แต่ก็ยังไม่ได้หยุดทันทีทันควันอะไรขนาดนั้น ผู้อ่านยังคงได้สนุกกับมังงะในอีก 2 ตอนที่เหลือ ส่วนในจัมฉบับที่ 30 ถึง 33 วันพีซจะมีการหยุดตีพิมพ์นะครับ เป็นเวลา 4 สัปดาห์ถ้วน เพื่อให้ผมได้เตรียมตัวเตรียมใจ ส่วนเรื่องไปเที่ยวแอฟริกานั้นก็ผมไม่ได้ไปหรอกครับ อันนี้ก็เพราะด้วยสถานการณ์โคโรนาแบบนี้ก็คงต้องล้มเลิกแผนการเดินทางที่วางเอาไว้นั่นแหละครับ มังงะวันพีซจะกลับมาตีพิมพ์อีกครั้งในจัมฉบับที่ 34 ซึ่งตรงกับวันที่ 25 กรกฎาคมที่เป็นวันเกิดวันพีซพอดี และทุกคนอย่าลืมไปดู One Piece The Movie Film Red ที่จะเข้าโรงในญี่ปุ่นวันที่ 6 สิงหาคมนี้ด้วยนะครับ ขอบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ขนาดทีมงานทุกคนยังรักอุตะจังกันหมดเลย อุตะจังงะไดสกินะมีเน้นด้วย และเรื่องรายละเอียดของ The Movie ภาคนี้ที่หลายๆคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าแม่งจะกักอะไรนักหนาวะก็รอรับชมกันได้เลยนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มต้นการเฉลิมฉลองกันในวันที่ 8 มิยอนี้เวลา 1 ทุ่มตรง ถ้าเป็นเวลาในไทยเราก็ 5 โมงเย็นนะครับ ในช่องอย่างเป็นทางการของ One Piece ก็คือช่อง One Piece Koshiki YouTube Channel โดยจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ One Piece Film Red ให้ชมกัน มีต่อภาพล่างนะจ๊ะ นั่นนิ้วโป้งทำท่าเยี่ยมใช่ไหมน่ะ อ่ะส่วนอันนี้เป็นภาพข้างล่างนะคะคือสาเหตุหลักที่ผมต้องรีบลงคลิปนี้เลยก็คือรายละเอียดของ One Piece Film Red ที่จะเปิดเผยในวันที่ 8 มิถุนายนตอน 5 โมงเย็นบ้านเราดังนี้นะครับ 1. คนที่จะมาพากย์เสียงตัวละครสุดเท่ดีไซน์สุดจ้าบที่แฟนๆ One Piece ทั่วโลกต่างให้ความสนใจกับมันอย่างกอร์ดอนที่ไม่แรมซี่ ส่วนตรงช่องนี้เนี่ยเขาเขียนว่านักพากย์ชื่อดังนะครับ 2. คือคนที่จะมาพากย์เสียงอุตะจังคนดัง ส่วนในช่องนี้เขียนเป็นคำพูดอุตะนะครับว่านี่ลูฟี่เลิกเป็นโจรสลัดไปซะ แล้วก็โอดะซังเลิกหยุดพักผ่อนไปซะเนี่ยหุบปากอันในช่องนี้น่าจะเป็นคำพูดอาจารย์โอดะแหละบอกอูรุเซ่ส่วนที่เน้นสีม่วงๆนั่นคือหุ้ยใครจะมาพากย์อุตะกันนะ ส่วน3เนี่ยคือเผยตัวอย่างใหม่วิงวังของ One Piece Film Red 4 ก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์นะฮะแล้วก็มีตัวหนังสือเขียนว่าอยากฟังเร็วๆจัง 5 ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครอุตะนะครับที่น่าจะมีเรื่องราวเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะเปิดเผยในส่วนของพลังความสามารถหรือว่าผลปีศาจที่กินอะไรแบบนี้นะครับส่วน 6 ก็คือภาพวาด visual poster โดยโอดัจจินะฮะแล้วก็มีการโยงออกมาบอกว่าโคตรเท่ขอบอกรอดูเลย ส่วน 7 ก็การประกาศอื่นๆซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการขายของขายของแล้วก็ขายของนะครับ figure ของสะสมด็อกแดกต้องจัดมาอีกหนักๆแล้วก็ 8 ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับการหยุดตีพิมพ์ของมังงะวันพีซนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็สรุปได้ว่าวันพีซจะมีให้เราอ่านอีก2ตอนนะครับก่อนที่จะหยุดยาวไป1เดือนเพื่อให้อาจารย์แกเนี่ยเตรียมตัวสำหรับการขึ้นเนื้อเรื่องช่วงสุดท้ายของวันพีซและวันพีซเนี่ยจะกลับมาตีพิมพ์ในวันเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีพอดีนะครับน่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษรอเราอยู่แน่ๆเพราะว่าเอาแค่ช่วงท้ายภาควาโนะนี่ก็มีอะไร peak ๆ hype นะครับมาเรียกความตื่นเต้นมากระตุ้นต่อมน้ำตาเรากันน่าดูซึ่งพวกบรรดาอีเวนต์หรือการ collabo หรือมีโฆษณาอะไรที่อาจารย์แกเขียนในใบนั้นแล้วเขียนเป็นวงๆจุดๆที่ไม่ยอมบอกก็อาจจะเปิดเผยในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนะครับส่วนเรื่องที่ว่าหยุดไปแอฟริกาเพื่อไปคุมซีรีส์ Netflix ที่เราเห็นกันตามข่าวโซเชียลเนี่ยอันนั้นน่าจะเป็นการรีบลงข่าวกันไวไปหน่อยนะครับคือไวมากจริงๆนะเพราะจริงๆจากเนื้อหาจริงๆที่ออกมาจากมือของอาจารย์แกนี่แค่อ่านต่อไปอีกสักหน่อยไม่อีกกี่บรรทัดเท่านั้นเองฮะก็จะเห็นข้อความในวงเล็บว่าแกก็บอกอยู่ว่าแกไม่ได้ไปแอฟริกานะครับเพราะว่าติดปัญหาสถานการณ์ไวรัสโคโรนาก็โอเคครับทีนี้ในส่วนของการหยุดพัก1เดือนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ของ One Piece แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจเข้าสู่เนื้อเรื่องช่วงสุดท้ายของ One Piece เนี่ยอันนี้ผมว่าดีมาก แล้วก็คิดเห็นเหมือนหลายๆคนนะครับว่าใจจริงอยากจะให้พักมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเอาแบบเขียนแค่วันละหน้าอย่างอาจารย์โทงาชิเลยก็ยังได้เพราะว่าจะได้สบายใจต่อทั้งคนเขียนและคนอ่านเลยว่าได้อ่านจนจบแน่นอนนะครับและคนเขียนก็เขียนจนจบแน่นอนและเรื่องหยุดพักนี่ยังไงก็สมควรนะครับเพราะว่าจากเมื่อก่อนนะครับจะมี เหตุการณ์ที่นักเขียนการ์ตูนเนี่ยตายคางานกันแต่ว่าในปัจจุบันที่ผ่านมาก็ดันมีเหตุการณ์นักเขียนการ์ตูนเสียชีวิตกันอีกทางสำนักพิมพ์หรือกองบก.ก็ต้องใส่ใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากซึ่งการหยุดพักสักช่วงหนึ่งเพื่อไปเตรียมสภาพร่างกายหรือเตรียมนู่นนี่นี่ก็ไม่ได้มีแต่อาจารย์นักเขียนที่อายุเยอะเท่านั้นนะครับ แม้แต่นักเขียนวัยหนุ่มสาวของจัมป์เนี่ยก็ยังมีการหยุดพักกันเป็นเดือนๆเหมือนกันอย่างเช่นอาจารย์อาคุทามิเกเกะนะครับเจ้าของผลงานยิวยิสูคลายเส้นมหาเวทผนึกมารที่เพิ่งอายุ 30 นะครับก็หยุดพักไปเมื่อปีที่แล้วนะครับด้วยปัญหาสุขภาพนะครับหรืออย่างล่าสุดนะครับเพิ่งผ่านไปไม่นานก็คืออาจารย์ยูกิทาบาตะนะครับเจ้าของผลงาน Black Clover นะครับที่ทำการหยุดตีพิมพ์ชั่วคราวเป็นระยะเวลาราวๆ3เดือนเพื่อเตรียมตัวสำหรับการขึ้นเนื้อเรื่องในองค์ใหม่ซึ่งจากการปรึกษากับกองบก.แล้วมีความเห็นชอบเลยว่าอาจารย์แกควรจะได้พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็มีเวลาเตรียมตัวสำหรับองค์สุดท้าย ดังนั้นพอเห็นแบบนั้นนะครับแฟนวันพีชหลายๆคนก็เลยคิดเห็นตรงกันนั่นแหละฮะว่าของวันพีชนี่เขียนมา 25 ปีหยุดแค่เดือนเดียวนี่ยังน้อยไปด้วยซ้ำและคนดูเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าอนิเมะมันไม่ได้หยุดซะหน่อยนะฮะอะไรแบบนี้และที่น่าดีใจก็คือเท่าที่เห็นความเห็นของแฟนๆวันพีซทั่วโลกเนี่ยก็เห็นชอบในการที่อาจารย์โอดะแกจะหยุดพักการตีพิมพ์สักเดือนหนึ่งนะครับเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงท้ายสุดหฤโหดในฐานะแฟนการ์ตูนนี่ทุกคนเข้าใจกันหมดเลยนะครับน่าดีใจมากๆถ้าเป็นเมื่อ 6-7 ปีก่อนนี่อาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะเพราะเมื่อก่อนอย่างตอนนู้นนี่หยุดพักไปตอนนึงนี่แม่งด่าโคตรเง่าคนเขียนกันแล้วนะครับ อาจจะด้วยความที่เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในภาควาโนะคุนิโดยเฉพาะช่วงท้ายอะไรเงี้ยฮะหลายๆคนก็เลยอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ย ให้แกพักซะหน่อยเหรอวะ <laughs> อย่างนี้หรือเปล่า ส่วนเนื้อเรื่องในช่วงท้ายของ One Piece นั้นนะครับอาจจะไม่ได้หมายถึงเหลืออยู่เกาะเดียวและจบเลยอะไรแบบนั้นแต่ว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ขนาดใหญ่แบบใหญ่มากที่ไม่ใช่แค่เกาะ2เกาะแล้วคือจะเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องนะครับที่แกเคยบอกเอาไว้นานมากแล้วว่าในอนาคตจะมีสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วันพีซที่ทำเอามารีนฟอร์ดเป็นสนามเด็กเล่นไปเลยฮ่าฮ่า และในวันพีซเล่มที่97ที่ผ่านมานี่แกก็บิวอีกรอบหนึ่งนะครับว่าถ้าจบภาควาโนะคุนิไปเนี่ยเนื้อเรื่องจะเข้าสู่ระดับโลกแบบเต็ม steam นะครับเต็มไปด้วยฉากสุดพีคที่ไม่มีใครเคยเห็น และอาจารย์แกก็จะได้วาดสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกวันพีซรับรองสนุกแน่นอนนั่นแน่ ซึ่งสิ่งที่เราจะได้เห็นและก็คาดหวังกันไว้หลักๆนะครับก็คือการขมวดปมทั้งหมดของเรื่องและก็ปริศนาหลายๆอย่างที่มีการปูมาเพื่อรอการเฉลยในช่วงท้ายๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะฮะและก็สเกลใหญ่มากเลย ดังนั้นถ้าแกจะเตรียมตัวในส่วนนี้นะครับก็อยากให้อาจารย์แกทำได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าพวกเราก็อยากจะอ่าน One Piece ในเวอร์ชั่นที่มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับยิ่งในฉากท้ายๆด้วยแล้วเนี่ยก็เลยคิดว่าแกน่าจะค่อยๆเขียนไปเลยหรือไม่ก็ค่อยๆเล่าก็ได้นะครับไม่ต้องรีบเร่งขนาดนั้นเพราะว่าขนาดตารางการทำงานในปัจจุบันคุณดูดิภาควาโนะคุนิที่แกพยายามรีบเร่งให้มันจบเนี่ยหลายๆส่วนที่มันโดนรีบเล่าแบบรีบสุดๆนี่แม่งบางจุดคือมันแห้งมากไปเลยนะครับจนมีหลายๆคนเนี่ยที่ไม่อินกับส่วนนู้นส่วนนี้ในภาควาโนะหรือว่าหลายๆตัวละครที่รู้สึกว่าอ้าวแล้วใส่มาทำไมครับหรือหลายๆจุดที่มีการเล่าไว้ตั้งแต่ตอนต้นภาควาโนะหรือช่วงกลางภาคนะครับแล้วก็สุดท้ายคือแม่งเททิ้งหมดเลยไม่ได้ใช้ ซึ่งไอ้หลายๆจุดที่แฟนวันพีชหลายๆคนอ่านแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้แน่หรือว่ารู้สึกตรงนี้มันแห้งไปตรงนี้น้อยไปเอ๊ะตรงนี้โอ้โหตัดซะไม่เหลืออะไรเลยอะไรเงี้ยมันก็กลับไปแก้ไขไม่ได้อีกแล้วนะฮะในส่วนของมังงะ ดังนั้นสำหรับแฟนๆก็จะมีแต่ต้องตั้งความหวังให้ทีมอนิเมะเนี่ยทำออกมาให้มันเต็มอิ่มเท่านั้นแหละแต่ก็นะ เราในฐานะคนอ่านก็ค่อนข้างคาดหวังว่าที่วาโนะมันรีบขนาดนั้นเนี่ยก็เพราะว่าแกจะได้ใส่เต็มในช่วงสุดท้ายตรงนี้จริงๆหรือเปล่าเพราะว่า ดูจากที่แกบิ้วมาเนี่ยไอ้ช่วงท้ายนี่น่าจะพีคกว่าวาโนะเยอะมากนะครับเพียงแต่ในวาโนะเนี่ยเราจะเห็นว่าอีตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็ค่อยๆเล่าอยู่หรอกซึ่งแบบมีความรู้สึกว่าค่อยๆเล่าเกินไปด้วยซ้ำนะครับให้ดื่มด่ำกับบรรยากาศนู่นนี่ในวาโนะมากเกินไปด้วยซ้ำนะครับถ้าเทียบกับในช่วงท้ายที่รีบชิบหาย แต่ก็นั่นแหละครับถือว่าการเล่าแบบในภาควาโนะคุนินี่ผมรู้สึกว่า ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นในภาคท้ายสุดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบว่าบิ้วมา10ปีแล้วก็รีบเขียนให้มันจบส่วนนู้นส่วนนี้แบบแห้งโคตรแล้วก็ไปเสียเวลา2ปีดูลูฟี่มันวิ่งไล่จับทีสแล้วมีรัฐบาลโลกเดินผ่านไปมานี่ไม่เอานะล้อเล่นนะครับก็ไว้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวในภาควาโนะนะครับกับสถานการณ์ปัจจุบันในโลกวันพีซกันถึงแม้ว่าภาควาโนะคุนิเนี่ยกำลังจะจบแล้วแต่ก็ยังมีเรื่องราวอีกมากเลยที่ผมยังไม่ได้หยิบมาคุยกันนะครับ แต่นั้นสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอจบข่าวสั้นทันโลกวันพีซกันเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้ และกราบขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับการกดไลค์กดแชร์หรือว่าการคอมเมนต์พูดคุยกันนอกจากจะเป็นกำลังใจให้ผมได้อย่างมากแล้วก็ยังช่วยให้คนเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สุดท้ายนี้ฝันดีนะครับ